Hi คุณกันแม่มดซาร่ามาแล้วจ้า อี พี ยี่สิบหก ลัคนาราศีกันนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกัน ในช่วงลูปครึ่งแรกของมิถุนาหกสามกันดีกว่า แม่มดคลิปช้าตามเคยนะคะ ติดปรึกษาส่วนตัวยาวจริงๆ ยังไงก็ มาแล้ว เรามารีบเปิดพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกันที่มี relationship มีคนคุย ดูดูอยู่ แต่งงานแล้ว มีแฟนแล้วนะคะ ใบแรก Seven of Wands คุณมีปัญหาอะไรกับคนของคุณแหละ ชาวกันนะคะ เช็คต่อ Page of Cups คุณดีลกับพลังงานที่มีความเป็นเด็กนะคะ เอาแต่ใจตัวเองติดเกมติดเพื่อน นะคะ ผิดเรื่องเดิมๆ ชอบโกหกนะคะ เป็นลักษณะของแบบ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะคะ Two of Swords มีการตัดสินใจ มีการอาจจะมีการห่าง มีการบล็อกเลยด้วยซ้ำนะคะ หรือมีใครบางคนหายไป แบบ ไม่มีการติดต่อกัน ก่อนหน้านี้ นะคะ ทำให้คุณกันเนี่ยอาจจะต้อง เคลียร์กับตัวเองว่าจะเอายังไงต่อกับคนคนนี้ดีนะคะ นี่ไงชั่งใจมีสองดาบแล้วก็มี justice ชั่งใจตัดสินใจ ชั่งใจตัดสินใจ Four of Wands ขออีกใบหนึ่งนะคะ Nine of Cups แม่มดได้กลิ่นพลังงานของคนที่มีแฟนอยู่แล้ว นะคะ ความหมายคือว่า มันมีการดีลกับคนที่มีเจ้าของอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางคุณกันมีเจ้าของแล้ว แล้วมีคนเข้ามาแทรก หรือ คนของคุณ ก็คือแฟนคุณหรือคนที่คุณคุยอยู่ เขาไปบริหารเสน่ห์กับคนอื่น อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ซึ่งแม่มดก็มองว่า ดูดูอยู่ ว่าจะตัดสินใจยังไงนะคะ อาจจะมีการจับโป๊ะได้ แปดเหรียญ เช็คต่อ มีการทบทวนแน่นอนนะคะ Queen of Arrows มีการแทงข้างหลังกันนะคะ ขอโทษค่ะ Seven of Arrows นะ คนที่ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นทางคุณกันเป็นผู้ไปกระทำซะเอง หรือคนของคุณเป็นคนกระทำก็ได้นะคะ มีการแอบไปมีกุ๊กกิ๊กกักนะจ๊ะ มีการง้อมีการเคลียร์นะจ๊ะ Six of Cups หกถ้วยนะคะ พลังงานทั้งหมดนี้นะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ คนที่รักเราจะไม่ทำร้ายเรานะจ๊ะ เพราะนั้นแม่ม่อนมองว่าเหนื่อย คุณต้องมองให้ออกว่าเหนื่อยอยู่ และเวลาไม่ใช่ แสดงว่าเขาไม่ใช่นะคะ ถามจากจักรวาลดีกว่าว่าจักรวาลมีอะไรอยากจะขยายพลังงานให้ชาวกันที่มี relation และดูแบบขมุกขมอมมากเลยนะจ๊ะ ในช่วง loop ครึ่งแรกของมิถุนายนนี้ จักรวาลบอก you deserve love คุณคู่ควรกับ คุณค่าที่คุณคู่ควรนะ เพราะฉะนั้น อะไรที่ไม่ใช่ก็อย่าให้มาขวางประตูนะจ๊ะ ฮันนีมูน ในบางคนอาจจะมีการง้อแล้วก็กลับมา keep relation go on ไปต่อได้นะคะ พลังงานของความเป็นเด็กมาอีกแล้วนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่แต่งงานกันแล้ว และอย่างที่แม่มดบอกว่ามันมีใครบางคนเนี่ย เกี่ยวข้องกับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วมีแฟนแล้ว คือถ้าเขาคุณกันแต่งงานแล้วคนของคุณอาจจะไปบริหารเสน่ห์นะคะ หรือมีคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเข้ามาหาทางคุณกัน แล้วพอรู้แล้วก็อาจจะมีการถอยเทหันหลังบล็อก อาจจะมีการเคลียร์นะคะ แต่แน่นอนแหละว่าเป็นการรู้แบบ มารู้ทีหลังนะคะ อันนี้นะคะ เอาล่ะ สำหรับคุณกันที่มี relation และอยากจะมาปรึกษาแม่มดซาร่านะคะ ลองไปอ่านรีวิวเป็นร้อยร้อยรีวิวเลยนะ รีวิวแม่นวัวตายควายล้มในเพจแม่มดซาร่าดูก่อนก็ได้นะคะ หรือส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นแม่มดอ่านพลังงานจากรูปเท่านั้น ติดต่อผ่านเพจหรือ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะคะ แม่มดจะขอเช็คพลังงานให้คุณกันด้วยไพ่แม่มดซาร่าซึ่งสำหรับนี้แหละ ที่ทำให้รีวิวแม่มดแม่นวัวตายควายล้มในเพจแม่มดซาร่านะคะ ครูบาอาจารย์บอกว่า คุณกันค่อนข้างที่จะ รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร นะคะ แม่มดมองว่าเปอร์เซ็นต์ของ การที่มีการคุยกันเคลียร์การเจรจาเนี่ย อาจจะมีการงอและอาจจะมีการ ให้อภัยให้โอกาสกันก็มีความเป็นไปได้ในคุณกันหลายหลายคู่นะคะ เพราะพลังงานออกมาแบบนั้น เพราะมันมีฮันนีมูนมาเบรกในตรงกลางเนี่ยแสดงว่าอะไรอาจจะเคลียร์สำเร็จ อาจจะง้อสำเร็จก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะ มีมากกว่ามีน้ำหนักมากกว่าคุณกันที่จะเลิกรานะคะ โอเคมีง้อถึงสามใบโอเคถ้าอย่างนั้นก็แม่มดขอส่งพลังบวกบวกบวกให้คุณกันไฟโตสู้ๆนะจ๊ะขอให้ยังไงก็ตามแต่มันมีพลังงานของการเก็บครอบครัวไว้ด้วยเพื่อลูกอะไร whatever นะบลาบลานั้นก็ ขอให้มันดีที่สุดในการตัดสินใจก็แล้วกันนะคะเอาล่ะ ทีนี้แม่มดซาร่าจะขอเช็คพลังงานชาวกันที่มีความโสดนะคะผู้ที่เกิด ยี่สิบสาม สิงหาถึง ยี่สิบสอง กันยานะคะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกันที่โสด สี่ดาบ นิ่ง คงนิ่งจากพลังงานที่ผ่านมานี้นะคะ เพราะทรงพลังงานจะต่อเนื่องกันอยู่แล้ว The Emperor คนโสดดูดีนะโสดสวยหล่อและรวยเวอร์วังอลังการนะจ๊ะ แปดไม้เท้า ขออีกสักใบนะคะ เจ็ดถ้วย ไม่แน่นะคนโสดหลายๆคนอาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบนะคะชาวกัน The Moon คุณยังเศร้าอยู่อ่ะชาวกันที่โสดนะคะคุณยังเศร้าอยู่เดี๋ยวแม่มดขออีกใบแล้วกัน เศร้าจริงๆห้าถ้วย แผลยังไม่หายนะคะเพราะฉะนั้น เหมือนกับว่าตอนนี้ค่อนข้างจะอยู่กับตัวเอง มีสี่ดาบมี Emperor มีห้าถ้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะเยียวยารักษาใจตัวเองอยู่นะคุณกันในช่วงนี้ ยังไม่อยากจะเปิดใจให้ใครขยายพลังงานต่อถามจักรวาลต่อว่าอยากมีอะไรขยายพลังงานให้ชาวกันที่โสดคนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่ เป็นไงอะรวยจริงๆเก้าเหรียญนะคะ ดีจุงเบยโสดแล้วต้องรวยนะจ๊ะถึงจะสนุกจ้า Illusion คือถึงแม้จะดูร่าเริงแต่ข้างในข้างในยังบอบช้ำ Queen of Staff สนุกกับงานอยู่นะคะแล้วก็ อยู่กับตัวเอง รักษาเยียวยาตัวตัวเองนะคะ กำลัง healing ตัวเองอยู่จากความเจ็บปวดในอดีต นี่คือพลังงานของชาวกัน ที่มีความโสดถามจากจักรวาลต่อว่าจะมีอะไรอยากบอกชาวกันที่โสด ถ้ายังไงก็ขอบคุณสำหรับรีวิวแม่นวัวตายควายล้มในเพจโมซาร่าเป็นร้อยร้อยรีวิวลองเข้าไปอ่านกันดูนะคะ แม่มดใช้เฉพาะรูปกับชื่อเล่น แม่มดอ่านพลังงานจากรูปเท่านั้นนะคะ ไม่ใช้วันเดือนปีเกิด แม่มดรับพลังงานอย่างเดียวนะคะ เป็นแบบแม่มดสไตล์ separation มีการแยกจริง เช็คต่อ Finance and Career จริงๆด้วยอ่ะ งานเงินมาจ้า เก้าเหรียญมา Emperor มา ไม่เป็นไร Pay attention to your red flag ให้ระวังไว้นะคะว่า คนที่เก่าๆที่กลับมาให้ระวังไว้หรือคนใหม่ๆที่เข้ามาให้ระวังคนมีเจ้าของคนมีครอบครัวนะคะ เอาล่ะ ใครที่จะมาปรึกษาแม่มดส่งรูปมาแล้วก็ชื่อเล่นนะคะ ติดต่อผ่านเพจแม่มดซาร่าหรือ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ ถ้าอยากรู้ว่าเขาคิดอะไร มีเจตนาอะไร เขามีใครบางคนอยู่ลับหลังเขาหรือเปล่านะคะ แม่มดจะถามให้คุณกันที่โสดด้วยไพ่แม่มดซาร่าซึ่งสำหรับนี่แหละ ที่ทำให้รีวิวแม่มดแม่นวัวตายควายล้มเป็นร้อยร้อยรีวิวเลยนะจ๊ะลองเข้าไปอ่านกันดู ครูบาอาจารย์บอกว่าเขามีเจ้าของเขาคบซ้อนนะให้ระวังนะ ทั้งคนเก่าๆและคนที่จะเข้ามาใหม่ ให้ระวังปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนมือที่สามและมาจากงานนำพามา คนที่ พลังงานเหมือนคนเก่าน่าจะมากกว่าคนใหม่ ครูบาอาจารย์เตือนเรื่องคนเก่าๆมากกว่านะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่แม่มดก็อยากจะให้ระวังไว้ทั้งสองกรณีสำหรับชาวกันที่โสดนะจ๊ะ ยังไงเรามาตามพลังงานเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวกัน ในช่วงหลุปครึ่งหลังของมิถุนา อี พี ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ก็แล้วกันนะ ไฟโตสู้ๆนะ ส่งพลังบวกให้ See you ชาวกันบรุย